ကျွန်တော်တို့ တနေ့ကုန်လည်း မောလာပြီးပြီ၊ တနေ့ကုန်လည်း စောင့်လာပြီးပြီ။ အဲ့တော့ ညဆိုင်းသမားသည် အလုပ်ပြန်တက်မယ်၊ နေ့ဆိုင်းသမားသည်လည်း ပြန်နားကြမယ်။ အားလုံး โอเคနော်။ โอเค အလုပ်ပြန်တက်လို့ကြမယ်။ ငါတို့ဘက်က နေရာရပြီဆို အလုပ်ပြန်တက်မယ်နော်။ โอเคနော်။ ငါတို့သိချင်တာရပြီဆိုလို့ရှိရင် ညဆိုင်းသမားတွေ ဒီအလုပ်ချိန်မီပြန်တက်ကြမယ်။ နေ့ဆိုင်းသမားတွေ ပြန်နားမယ်။ โอเคနော်။ โอเค ကျေးဇူးတင်ပါတယ် အားလုံး။ ငါးသားကုမ္ပဏီတွေက ပြောတာလား၊ ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် တခြားဒီပွဲစားလေးတွေပေါ့နော်၊ အဲ့လို 9500 ပဲကုန်မယ်ဘာညာ အဲ့လိုပြောတာလားတဲ့ သူတို့ကမေးတယ်။ ဒါပေမဲ့ကြားတာတော့ 9500 အဲ့လိုမျိုး အဲ့တိုင်းပဲညီမလေးနော်။
คุณชูวิทย์ต่อเลยค่ะ ต่อให้เสร็จเลย
พม่าก่อเหตุวุ่นวายอีกแล้วที่จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอบึงสามพัน สวัสดีครับ FC ป๋าหนุ่ยทุกท่านครับ เนรคุณไม่เลิกไม่ลาไทยเป็นขี้ข้าให้พม่าตลอด วันนี้นะครับมีแรงงานชาวพม่าเนี่ยจำนวนนับพันคนเลยนะครับ ได้มาชุมนุมนะครับประท้วงนะครับที่สำนักงานแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สาเหตุที่ประท้วงกันเนี่ยก็มาเกิดจากเรื่องของการต่อวีซ่านะครับทำวีซ่าแล้วก็ทำบัตรใบอนุญาตทำงานนะครับ ในปีนี้เนี่ยนะครับทางไทยเราเนี่ยก็ได้เก็บเงินนะครับจำนวนต่อหัวต่อหน่วยต่อคนเนี่ยจำนวนหมื่นกว่าบาททำให้แรงงานพม่าเกิดความไม่พอใจนะครับก่อวอร์ดชุมนุมประท้วงนะครับมีความไม่พอใจที่ทางการไทยเนี่ยเรียกเก็บเงินแพงมากเลยนะครับอยู่กินกับเมืองไทยนะครับขนเงินของคนไทยแต่เสือกมาประท้วงที่เมืองไทยแล้วคนไทยก็เสือกยอมอีกยอมลดราคาชนิดที่เรียกว่าโคตรน่าเกลียดลดราคาที่เรียกว่าคนไทยแม่งไม่เคยได้สิทธิ์ตรงนี้เลยนะครับจากหมื่นกว่าบาทลด 50% นะครับเหลืออยู่ที่คนละ 6,000 บาทนะครับแล้วยังจะไม่พอใจอีกยังจะให้ลดลงกว่านี้อีกเพราะอ้างว่าจะต้องเดี๋ยวต้องเสียค่าตรวจโรคเดี๋ยวต้องเสียค่าดำเนินการเดี๋ยวเสียนู่นเสียนี่ยิบย่อยอีกนะครับจนกระทั่งนะฮะทางจังหวัดต้องเอาตำรวจเนี่ยมาคุ้มกันมาดูแลความปลอดภัยและมีการต่อรองเจรจากันอีกนานแสนนานเลยนะกว่าจะจบอยู่ที่ 6,000 พอจบอยู่ที่ 6,000 เสร็จปุ๊บนะครับแรงงานพม่าก็บอกว่าแล้วค่าดำเนินการอื่นๆเนี่ยรวมอยู่ใน 6,000 นี้ด้วยไหม ปรากฏว่าแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์บอกไม่ได้เกี่ยวข้อง ค่าตรวจโรคก็ค่าตรวจโรคนะครับหัวละ500 บาท ค่าดำเนินการอย่างอื่นอีกประมาณ 1,200 นะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณตก 7,000 นิดๆนะครับจนพม่าพอใจพูดง่ายๆว่าให้มันประท้วงจนมันพอใจมันเป็นแรงงานต่างด้าวที่แม่งมากดดันทางการไทยได้โคตรดีเลย นะครับทำให้คนไทยหลายคนนะครับบอกว่ากูอยากจะเป็นพม่าบ้าง นะครับจะได้รวมตัวมากดดันให้รัฐแม่งยอมทำตามบ้างแต่คนไทยด้วยกันเรียกร้องส้นตีนอะไรนี่ไม่เคยได้เลย เรียกร้องอะไรไม่เคยมี นะครับแต่คนต่างชาติคน ผิดชาติผิดสีอยากจะได้อะไรให้อยากจะยกขออะไรก็ยกให้ นี่คือความเลวร้ายของหน่วยงานไทยที่แม่งไม่มีมาตรฐานที่แม่งไร้มาตรฐาน นะครับแล้วปีนี้เป็นอย่างนี้ปีหน้าแม่งก็คงจะเอาอีก ท่านFC ครับ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะเราเจ็บช้ำน้ำใจกับการลดค่าพาสปอร์ตและแม่งต่อรองเหมือนกับตลาดนัดเลยอ่ะ คือราคาเท่านี้กูขอต่อเท่านี้ได้ไหม นะครับทำไมทางการไทยถึงไม่เข้มแข็งวะทำไมหน่วยงานของราชการถึงไม่เข้มแข็งวะมันไม่พอใจก็ส่งแม่งกลับ จริงไหมครับ เคยง้อที่ไหนแรงงานพม่าเนี่ย นะครับไปปล่อยให้เดี๋ยวนักวิชาการไทยแม่งก็ออกมาบอกอีกบอกนี่เห็นไหมแรงงานพม่ามีบทบาทมีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจไทยอีก ราชการไทยนี่แม่งบอกตรงๆเลยนะครับอ่อนดอย อ่อนสุดๆประเทศไทย ยิ่งอ่อนเข้าไปอีก เพราะอะไรครับพี่น้องครับเพราะไอ้พวกแรงงานพม่า นะครับ นอกจากจะเก็บค่าทำงานมันแล้วเนี่ยเก็บไอ้ค่าต่อวีซ่าต่อบัตรทำงานมันแล้วเนี่ย นะครับสถานทูตพม่านี่หนักเลยนี่มาหนักเลยนะครับ มาชนิดที่เรียกว่าแจ้งแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์บอกอ๋อพวกเรา รบกวนคนไทยหน่อยนะครับช่วยเก็บ 25% ให้เราด้วยและช่วยนำส่งเข้าประเทศพม่าด้วยสรุปแล้วประเทศไทยเป็นขี้ข้าพม่าไปแล้วตรงนี้จริงหรือไม่ นอกจากจะโดนมันกดดันลดราคาเหมือนกับตลาดสดแล้วยังแถมต้องทำงาน รับใช้สถานทูตพม่าอีก นี่คือความเฮงซวยของรัฐบาลครับ นี่คือความเฮงซวยของหน่วยงานราชการครับ พี่น้องครับ เราจะต้องออกไปต่อต้านแรงงานพม่าเหล่านี้ไหม เราจะต้องไปพบสถานทูตเราจะต้องไปเจอกันที่สถานทูตพม่าอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า คนไทยที่เคยบอกว่าคนไทยไม่เคยเป็นทาสใครวันนี้แม่งเริ่มชัดแล้วครับพี่น้อง เริ่มที่จะเป็นขี้ข้าพม่าไปทุกทีแล้วฮะ นะครับฝากถึงรัฐบาลนะครับอย่าได้อ่อนดอยอย่าได้อ่อนแอ นะครับฝากถึงหน่วยราชการไทยนะครับมึงตัดสินใจอะไรมึงนึกถึงคนไทยบ้าง ทุกวันนี้ไอ้พวกพม่าพวกนี้เนี่ยไอ้พวกเขมรพวกนี้เป็นปัญหาของคนในชาติ ถ้าคิดจะเป็นขี้ข้ามันขนาดนี้ผมว่ายกแผ่นดินให้แม่งไปเลยดีกว่าครับกูจะได้ย้ายสัญชาติไปเป็นพม่า ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ ยูทูบเบอร์ TikToker ช่องไหนอยากจะได้คลิปนี้ไปใช้อนุญาตไม่มีกฎรายงาน และจะไม่รายงานไปที่ YouTube แน่นอน ถ้าหากท่านใดนะครับคิดว่าช่องนี้ดีมีประโยชน์อยากจะสนับสนุนเป็นท่อน้ำเลี้ยง มี QR code ให้สแกนสนับสนุนได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ